สวัสดีค่ะ หมอแพท Blossom Clinic นะคะสำหรับเครื่องที่เราเห็นกันอยู่นี้ก็คือเครื่อง PicoPlus ค่ะ สามารถรักษาได้ 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือรักษาเรื่องรอยดำรอยแดง แล้วก็พวกหลุมสิวหรือว่ารูขุมขนค่ะสำหรับการยิงรักษารอยดำนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 หัว รอยดำก็จะรวมไปถึงการรักษาฝ้ากระรอยสิวจุดด่างดำต่างๆ ได้ค่ะสำหรับการรักษารอยแดงนะคะ หัว Gold Handpiece ค่ะ หัวนี้จะช่วยรักษารอยแดง เช่นรอยแดงของสิวหรือว่าพวกสิวอักเสบก็จะช่วยได้ด้วยค่ะ มาถึงหัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นหัวไฮไลท์เลยค่ะ เป็นหัว fractional laser นะคะ การที่ยิงออกมาแล้วเนี่ยหน้าแดงมีเลือดออกทางหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ยิงหลุมสิวที่ค่อนข้างลึกๆค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องรูขุมขนนะคะ อาจจะเป็นแค่หน้าแดงอมชมพูไม่ได้แดงมากขนาดเลือดออก ก็แต่ละหัวนะคะ เหมาะสำหรับแต่ละปัญหาค่ะ คนเราอาจจะมีปัญหาได้หลาย ๆ อย่าง เป็นทั้งสิวรอยแดง รอยดำหรือว่ามีหลุมสิวด้วย เราอาจจะพิจารณาใช้หัวแต่ละหัวร่วมกันได้ค่ะ